ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่เช้าอีกวันหนึ่งวันนี้เราจะออกจากโอซาก้านะคะเดินทางไป
ไปอุจิกันไปอุจิกัน
เกียวโตค่ะ
ถ้าไม่เจอใส่ แล้ว
นะคะเราก็มาอยู่ที่ บนรถไฟนะคะ
คนเข้าไปซื้ออาหารให้กินอยู่
บนสถานีรถไฟโอซาก้าโอเคนี่เราก็ไปแลกตั๋วเพราะเราซื้อJR คันไซ Wide Pass ใช่ไหมคะแล้วเราก็ reserve ที่นั่งไว้แล้วตอนเนี้ยเราก็รอนะคะก็ใช้เวลานะคะจากสถานีโอซาก้าไปที่สถานีเกียวโตเพียงแค่ 17 นาทีเท่านั้นค่ะนะคะเราก็จองรถ JR นะคะจองฟรีค่ะ reserve seat นะคะก็ใช้เวลา 27 นาทีจากสถานีโอซาก้าไปเกียวโตค่ะ
นั่งสบายจัง
นะคะเมืองอูจิ
วันนี้กินชาเขียวนะ
โอเคเมืองแห่งชาเขียวก็ต้องกินชาเขียวสิ
เย้
นี่นะคะบรรยากาศเมืองอูจิก็คือเป็นเส้นสองข้างทางนะ แล้วก็มีร้านรวงขายของนะคะก็มีชา
ได้เห็นเพนกวินลอยไหม
ไม่เห็นอยู่ไหน
เขียว
ชาเขียวเป็น
นี่วันนี้นะคะก็คือวันพุธเนาะคนก็จะแบบไม่ได้พลุกพล่านมากตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ
เมืองชาเขียวดีจัง
มีอาหารมีแพนเค้ก อาหาร อ๋อ แล้วค่ะถึงของจริงนะคะเส้นนี้ก็คือ เราอยู่ตรงเส้นเมื่อกี้เราเจอสะพานแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปถ่ายรูปนี่ไงมีของฝาก นี่เดี๋ยวเราจะไปหาของกินก่อนอันนี้คือเส้นทางไปทางวัดเบโดอินนะคะ ไปเดี๋ยวไปหาของกิน
ไหนมีนี่ไอติมชาเขียว
ร้านนี้แหละนี่กินไหมราเมงเส้นมัทฉะเอาเปล่า เข้าร้านมาแล้ว
เด็กๆเด็กๆหนึ่ง
นี่เราสั่งราเมงมานะคะแล้วก็สั่งเกี๊ยวซ่ามาด้วย
เป็นชา
แล้วนะคะราเมงของพวกเราแล้วก็มีเกี๊ยวซ่า
มันเป็นชาเขียว
เป็นเส้นชาเขียว
เส้นชาเขียว
นี่ดังโงะนะคะ อันนี้เป็นไง รสชาติเป็นไง มัทฉะเข้มกว่าเหรอเมาแม่รู้แล้ว เคยศึกษาเคยดูคลิปมามันเป็น มัทฉะเหมือนกันเลยแค่มันคนละประเภท คนละใบชา ใบชาคนละชนิดกัน คือคั่วเข้มคั่วอ่อนคั่วกลางก็คือสีมันค่อยๆเข้มขึ้น
ไม่เป็นใบชาคนละชนิดเลยหมี เป็นใบชาสามชนิด หอมดี
<laughs> ตัวเล็กมันกัดไปทีครึ่งอัน
ไปจะไปกินไอติมต่อ
Last one.
อร่อยอ่ะ
Good. อร่อยไหมคะ
อันกลางอร่อยมาก
เนาะอัน
อืม
ดังโงโอเคอ่ะ อร่อยอ่ะ อันละเท่าไหร่เองอ่ะ 130 บาทประมาณนั้นเนาะ
อืม 140 เยน เฮ้ย
25 บวก
ประมาณ40
40 บาทนะคะ
อืม
นี่ชาเขียว
โอ้
หนึ่งเสร็จมาแล้วมาแล้ว
มีครับ
อันนี้สั่งมาแล้วนะคะ
เขาไม่ให้เดินกินนะที่นี่ตามจริง
ค่ะ
อร่อย
ว้าว นี่เหยาะผงชาเขียวด้วย ค่ะ <laughs> รับได้ไหมลูก
กำลัง
บรรยากาศสตาร์บัคนะคะ
ดีเลย
ข้างในก็น่านั่ง นอกนะคะ เป็นสวนญี่ปุ่นนะ บรรยากาศดีแล้วตอนนี้ลมแบบลมเย็นลมดีมาก นะคะ เข้ามาในวัดที่เมืองอุจิแล้วนะคะ เป็นสวนให้เดินนะ และในวัดก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วย ซึ่งสวยร่มรื่นนะคะ นี่ ไปดูวัดกัน วัดเนี้ย วัดที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นมรดกโลกนะคะ
มรดกคืออะไร
ก็เป็นของที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมสูงมาก จนองค์กรระดับโลกเนี่ยเขายกย่องให้เป็นมรดกของโลกเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ของญี่ปุ่นแต่ของทั้งโลกค่ะ สวยมากนะคะ เป็นบึงน้ำรอบๆนะ สวยจังเลย นี่แล้ววัดเนี่ยนะคะ ก็คืออยู่ในเหรียญ10 เยน นี่10 เยน ว้าย หล่น เอ้ย นะคะ ก็อยู่ในเหรียญ10 เยนนี่ เหรียญ10 เยนของญี่ปุ่นนี่นะคะ อันนี้เลย ไม่โฟกัสอะนี่ แบบเดียวกันเลย โอ้ นี่ด้านหน้าคือตรงนี้ต่างหากล่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินเอียงๆดูนะคะ
สวยมาก
เริ่มมีใบไม้เปลี่ยนสีแล้วด้วยอะสวยมากโอ้
แต่ว่าย้อนแสงมุมนี้ เพราะว่านี่มีอันนี้เป็นฉากหน้า
สวยมาก จากโซนวัดนะคะ ก็มาทางโซน museum พิพิธภัณฑ์ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ออกมาจาก museum แล้วนะคะ นี่ แต่เราก็ยังอยู่ในวัดเบียวโดอินอยู่นะคะ ก็คือชอบวัดนี้มากมากเลยค่ะ ชอบมากๆเลย รู้สึกดี เที่ยวกันนะคะ อยู่ในนี้ประมาณ เราเข้ากันประมาณกี่โมงนะบ่าย 3ออกมา4:30เกือบ5 โมงเนาะ ชั่วโมงกว่าได้เลยค่ะ เพลินมากๆเลย อากาศดีมาก เอาไว้จ่ายเขาจ่าย
This is another. No.
นี่นะคะ
Candy.
นางหมูอร่อยแต่ร้านที่เคยซื้อปิดไปแล้วก็แวะมาซื้อร้านนี้นะคะ
But the same.
อากาศริมน้ำนะคะ อากาศดีมาก เป็นสะพานนะ ตรงข้ามเป็นหมู่บ้าน สะพานไม้นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเท่าที่เคยรู้มาก็คือเขาเป็นนักแต่งนิยายนะคะ แล้วก็ เป็นนิยายที่มีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่นนะคะ เป็นคนอุจินี่เองนะคะ
ใหญ่เลยเปิดจากที่ถนนใหญ่เลย
แล้วก็สะพานที่เห็นนะคะก็เป็นสะพานไม้จำไม่ได้ว่าเหมือนจะเป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดใน
พอแล้วเดี๋ยวก็หมดเร็ว เอา
ญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าผิดหรือเปล่า วันนี้นะคะที่เราสั่งนะ
ไม่ต้องห่อหรอกลูก
ก็มีนี่มากินแถวๆใกล้ๆกับเกียวโต station ค่ะ ค่ะ ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ อยู่ห่างจากสถานีเกียวโต1สถานีนะคะ ตามห้องประมาณนี้เลย นี่มีหน้าต่างนะคะ นี่ มีห้องน้ำ มีไม้แขวนเสื้อ
ดูก่อนไหม
มี อ่างนะคะอู้กระจกแต่งหน้าใหญ่มาก โอเคเลยอะ ค่ะ แล้วก็ เราลืมกระเป๋าทิ้งไว้บนรถไฟนะคะ แล้วก็มีพาสปอร์ตอยู่ในนั้นด้วย
เอาเลย
แล้วมันก็ตอนค่ำแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องกลับไปเช็คตรงที่ Lost and Found นะคะ
อันนี้
ว่าเราจะได้กระเป๋ากลับมาไหม